แล้วพี่ผมนะ KLPPKS นะอยู่กับเราก็อยู่กับ
วันนี้กับผมไม่น่าศักดามาสเตอร์นะครับ
สัตว์
โอเคผม KLPPKS นะฮะมาต่อ
หกพี
สำหรับ Minecraft Pixelmon นะ
เค แซด
part ที่
ห้าสิบห้า
เย่มาต่อกันเหมือนเดิม เป๊ะเป๊ะเป๊ะวันเดียวครับ วันเดียวสาม part กี่ part สี่ part
เราหลอกอ่ะเนี่ยผมทำการแกล้ง
แกล้งอะไรครับ
แกล้งแกล้งบ่อน้ำฮะตัวคันผมจะเอาลาวาลงไป
ผมผมทีพีไปหาคุณนะ
ได้หมดฮะแต่กลับไปให้ถูกนะครับเพราะผมมาไกลมากครับ
ไม่เป็นไรครับ โอ้โหเกือบตกลาวะเดี๋ยวผมดูดิว่าไกลขนาดไหน หกร้อยบล็อกเองครับ มีคนท้าไฟผม อ้าวได้ ได้นี่มาครับ เป็นไอเทมสุดยอดใน Pixelmon ครับ เนื้อซอมบี้
สัตว์ แต่ก็หายากอย่างนั้นซอมบี้เนี่ย
ใช่ มันไม่มีซอมบี้ไง
ใช่
อุ้ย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 เฮียเฮียคุณแม่งเกือบฆ่าผมไง
เขาว่าคนมึงโง่เองอะ
ผมกระโดดไปแล้วคุณขุด อู้ แล้วมันก็ไหลมาพอดี
ก็ว่าจะทำการแกล้งเราอะไอ้แกล้งแกล้งบ่อน้ำ
โดยการเอา ลาวาไปปลุกเสกเอ้ยอันนี้ขุดไปเรื่อยๆครับ
กำลังเป็นเกย์นะฮะกำลังได้ประกาศตนแล้ว
นี่ครับ นี่เป็นไง ขุดไปเรื่อยๆ มีการปั๊ม
เป็นไร
cobblestone
เป็นไรอะเอ็กเเราเอาให้เต็มเลยว่ะเราจะวิ่ง
อุ้ยเหี้ย คุณไปไหนแล้วครับ โอ้ตก
วิ่งอยู่
ไปด้วยครับ ไปด้วยครับ
ไฟก้อนอีกแล้วกันล็อกจับให้หน่อย
ไหน อ้อ เจอแล้ว จับทำไมไฟก้อนกาก
อยากได้ เอ้ยมันบินได้แล้วกันล่ะแล้วมันเท่ด้วย
ๆผมมองไม่เห็นไง
กากไง
เนี่ยไฟก้อนสองตัว
เออน่าจับให้หน่อย
ไม่จับได้ไหมเนี่ย
จับให้หน่อย
จับก็ได้
มีบอลไหม
ตายซะเถอะ
เฮ้ยอย่าอย่าให้มันตายสิจับให้หน่อย
สีเหลือง
ที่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 บ้านเรามีนี่ไงที่บ้านเรามีเครื่องเทศ
โปเกบอล อัลตร้าบอล ไป
เอาเฮ้ยเดี๋ยวดูให้เขาจับได้ไหม
น่าจะตีมันอีกนิดนึงนะ เลือดมันยังเยอะ
หลุดว่ะ
หลุดว่ะ เราต้องปิกาจูตีแม่งครับ อ้าว ทีเดียวตายเลยปิกาจู
ไม่จะ
โอเคนะฮะมาต่อกันเลย
โอเคนะหลังจากที่
เนื่องจากตะกี้ผมอยู่ๆ จะเปลี่ยนเป็นเกลาดอสก็หลุดเลยครับ
ครับ ใช่จับให้หน่อยครับ
ท่า slash ไปซะ
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งฆ่า
อุ้ยมันแดงแล้วมา
จับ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 ขอขอ
อัลต้าบอล
อัลตราเมด
ผมอาจจะตาย
ฝ่าย กาล็อกจับกลับมาถูกไหมเนี่ยอย่าให้หลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
อ่าหลุด
เย็ด
พูดเล่น
กาล็อก กาล็อกกูขอ
ได้เบย ขายให้สามร้อยทู
เอารหัสไปเอาเอาเอาบัตรทูไปครับ
แม่งเขียนมั่วไง
ไม่ได้เขียนว่าเขียนรหัสบัตรทู
เขียนรหัสประทูมั่วไง
เฮ้ยกาล็อกกูขอเถอะ
เดี๋ยวให้
อ่ะกลับกลับเกาะเลยกลับเกาะเลยกูไม่อยู่ละ
อย่าลืม กลับเหรอ
กลับเลย
กลับก่อนหรือกลับบ้าน
คุย
ไม่ไม่ไม่จะกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์หรือกลับบ้าน
อ๋อ ไล่หมดอะแล้วแต่เราอะ
กลับบ้านแล้วกัน
กลับดิทางไหน
อันนี้ผม mark ไว้พอดี
บ้านแทบ้านในทะเลหรือว่าอะไร
บ้านไม่ใช่บ้านในทะเลสิบ้านโปเกมอนเซ็นเตอร์อะ
อ๋อโอเคไกลไหม
เจ็ดร้อยบล็อก
เจ็ดร้อยอ่ะ
อืม ไม่ไกลเท่าไหร่
ไปพี่ ไปพี่วิ่งเถอะ กาเลก๊อก
เฮ็บเฮ็บเฮ็บ แล้วสุดท้ายการการเดินหาของเราก็
เราได้เช็ค
ไม่สำเร็จเนาะกาดอน
อ่าเราจะมาได้ไฟก้อนแทนนะฮะมัน
เอ้ยไม่ใช่กาดอนดิตัวอะไรนะ
มันมัน แคลก้า
เออไคโอกาแม่งพูดชื่อผิดตลอดเลย นี่โรจิ นี่ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ชื่อว่าเอ่อกายเกฮะ
ชันซี่ชันเซ่ชันดูชันดู
เออทรานซี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าควาย
อ้าว กาล็อกเรียกตัวเองทำไม
ขอโทษครับ
มันหิวเร็วอะกาล็อก
เอาดูเหมือนเราต้องนั่งเรือไปครับข้ามทะเล
ก็เออดิ
แล้วรู้สึกจะผ่านบ้านน้ำแล้วด้วย
แล้วมีเรือไหมครับ
ผมมีครับ
ขอ
ผมให้อันหนึ่ง
เอามาเออนะ
ไป ห้ามชนกันเลยนะเพราะมีคันเดียวเท่านั้นอีกลำเดียว
เฮ้ย อ่า
ไปก่อนครับเอ้ยเหี้ย ขอหาพระแตง
ทางไหนครับทางไหนครับ
คุณไม่ให้ผมนำอ่ะครับ
ก็นำเร็วสิครับ
อย่าเคาะนะไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ใช่ไหม
อ่าอ่ามา
สี่ร้อยบล็อกเอง
นั่งเรือกับวิ่งอันไหนเร็วกัน
นั่งเรือครับ
รู้ได้ไง
รู้สึกว่าหนึ่งวินาทีมันจะขับได้เจ็ดบล็อก เปล่าวะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีได้ไปเจ็ดบล็อกกันเหรอ
หนึ่งนาทีบ้านป้าสิ
ไอ้หนึ่งวิ
หนึ่ง หนึ่งนาทีเจ็ดบล็อกนี่มันก็ช้าไปไงหนึ่งวิมันไม่ได้เจ็ดบล็อกแต่ความเร็วมันแล้วก็ปล่อยแล้วมันยังไปต่อ คือยังไงมันก็เร็วกว่า
อ๋อ
ลงเลยเลยกว่า มันชน
ลงอะไรก็ไม่ถึงดิ
อ่ะถึงแล้วนะอีกสองร้อยบล็อกเดินไปเอา
เดินไปเอาตรงนั้นเดินไปเอาอะไร
เดินไปเอาโปเกมอน
เซ็นเตอร์ มีเรือมึงไปไหนวะ
ขุดด้วย แล้วขุดแล้วไม่เอาด้วยนะ
ขุด
แม่ง
ยิงไงยิงไม่เอาเว้ย
เออ
เฮ้ยไหนอันไหนไหนบ้านกูวะเนี่ย
ต้องวิ่งไปไกลครับสอง อีก
ไม่ใช่หมายถึงบ้านต้นไม้อ่ะ
ร้อย อ๋อร้อยเจ็ดสิบบล็อก อันนี้คนมาคนละฝั่ง
เอาเหรอ
อืมเพราะเราอยู่คนละด้านกับบ้านเลยไง เนี่ยดันเนี่ยผมเคยมา
เอาเราอ้อมเรา เราอ้อมใช่ไหม
ใช่ คุณเดินโคตรช้าเลยผมวิ่งหนีคุณแล้วนะ อุ้ยเฮียล่วง อ้าวโดนทาไฟอีกอะไรวะ ทีเดียวตาย คุณอยู่ไหนเนี่ย โอเค ถึงแล้วครับ
ที่พอ พอนี่ใช่ไปเอาสายฟ้าป่ะ
ทอใช่ครับ ผมแอบคุณเห็นมันเนี่ย
ไม่เห็น
นี่ นี่ไงอยู่นี่ ข้างหลัง ไม่สนใจด้วยนะ ปูคืนด้วยสิ โยนทิ้งอ่ะ แม่งเอ้ย ไม่น่าขุดเลยไง ปล่อยแม่งไว้ก็ดีแล้ว อ้าวเฮีย ป่ะ ฮิวโปเกมอนครับ
ฮิวนี่คือแบบมันไม่ได้กินอะไรป่ะ
หิวครับ อันนั้นหิว
อ๋อ
มา จะแลก
มาที่เป็นสัตว์เอาไว้ขี่สมัยก่อนมา
ไม่แลกเหรอ เอือ แลกกับปิกาจูเนี่ยนะ แม่งเอ้ย ผมมีแล้วอ่ะ
คุ้มคุ้ม
คุ้มห่าแล้วว่าเวลสิบ เอาไปฝาก เข้าธนาคาร ธนาคารอาคารสงเคราะห์
เยเบส
แล้วการเดินทางของเราก็ต้องจบลง
จบ
ตัวจิ๋วเดียว เอ้ย เราขี่ตัวจิ๋วเดียวโคตรโหดอะ แม่งโคตรแอบแบลอะ
โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขี่ตัวเป็นมด คนนี่ใหญ่เป็นช้างเลย
เนี่ยเราจะขี่ไปบ้าน ลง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 
อิจฉาคนมองเห็นโปเกมอนตัวเองจังวะ
กำลังขึ้นมาต้นไม้อยู่
เป็นบันไดเหรอ ทำไมไม่เอาเป็นเถาวัลย์อะ
แล้วมันขาด
ขาดได้ไงไม่ขาด ดี โอ พี แม่ง ไฟก้อนตัวจิ๋วหนึ่งแม่งน่ารักว่ะ โคตรขี้ขู่เลย จริง
เทพ อ่าทีนี้เราเราก็สามารถจับลาพาได้นะ
ลาพลาส
ลาซูรี่
ลาพิษแล้วนั้นอะ
เราเราคิดว่าจะโดดจากบ้านเนี่ยลงลงไอ้นี่มันแม่น้ำไหม
ไม่ลงครับ
ดึงเลยครับ ดึงเลยครับ
อะไรนะครับ
โอเคไม่ต้องดึงแล้วมันแบกได้
อืม ใช่ ผมลงแบ็คไว้
อืม
โคตรโฉดนะครับ ฮึบ ครับแบ็ค
เดี๋ยวจะไปย้ายเตียง
คุณจะย้ายมาอยู่นี่เลยเหรอ
ใช่
ทำไมทำอย่างนี้ครับ
แล้วเตียงนั้นน่ะเอาไว้เอาเอาไงดีวะ อันอันนั้นเป็นที่อันนั้นอันนั้นเป็นที่นั่งแล้วกันที่นั่ง นั่งผมเองนะครับ
อืม
เป็นเก้าอี้
ผมก็จะมาอยู่บ้านคุณด้วยครับ
ไม่ต้อนรับฮะ
แล้วผมอยากอยู่ครับ
<laughs> ไม่ต้อนรับฮะ
ผมให้เพชรหนึ่งกอง
ไม่เอา
เพชรสองกอง
ไม่เอา
ไม่อยู่แม่งอะ
ผมเอาเพชรสองสองกองกับกับกับอีกหนึ่งบล็อก
อืม ได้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 
ตั้งอยู่ข้อเข็ม
อืม
นี่คืออันนี้คือที่นั่งนะครับ
ครับ คลิปนี้ผมจะเน้นสั้นเลยนะ ไม่อยากให้มันยาว
อ่า ทำไม
ไม่รู้ขี้เกียจแคะ
อูตก
อะไรอ่ะ มองผลทำไม คราฟใหม่ด้วย
มีคนแก้
ฮ่าฮ่านอนเลย ผมจะได้นอนด้วย นอนฝั่งนี้ มัน มันสปาวเสร็จ เอาเช้าแล้ว เย็นนอนโคตรไวเลย ฮึบ ขอบคุณที่ให้ เผื่อฉุกเฉิน เฮ้ยเหี้ย ตัวอะไรอ่ะ เหมือนยังกับบอสเลย กระโดดลงไปดูก่อน คือจะไม่ใช่บอสนะ ตัวมันเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้วนี่หว่า
อืมเราไม่รู้เรื่องเลย จะลงไงดีวะวันนี้
ผมเคยเข้าใจผิดว่าตัวนั้นเป็นบอสหลายรอบมากเลยนะ เพราะสีแดงอ่ะ ผมชอบเห็นเป็นบอส
แล้วใครถามอ่ะ
ผมพูดให้ผู้ชมฟังครับ
ผู้ชมไม่ได้ถาม
ผู้ชมเขาถามเว้ย
ไม่ได้ถาม
เขาถามมาในใจ
เฮ้ยอัพอัพเวลไฟก้อนดีกว่า
แล้วแต่
อื
โอเคผมคิดว่า
ม
part นี้น่าจะจบแบบสั้นๆนะ สักห้านาทีก็จบแล้ว
ห้า
ก็อย่าลืมนะ กิจกรรมนะครับ แชร์คลิปนะครับ แชร์คลิปของเรานะครับ ตั้งแต่ part สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ไปเรื่อยๆ ผมก็จะสุ่มคนที่แชร์นะครับ พร้อมหลักฐานการแชร์นะ เอาเป็นลิงก์ Facebook เลยก็ได้ ภาพ Facebook ที่คุณแชร์ คุณก็จะมีโอกาสลุ้นลุ้น cast เกมกับเรานะ ซึ่งมีคนขอ cast ด้วยเยอะมาก ไม่ว่าคุณจะไมค์เน่าแค่ไหนนะฮะ ผมก็จะพร้อมที่จะมุดไมค์ของคุณ
แล้วครับ
ไม่ใช่ครับ คือผมก็อาจจะให้คุณพูดหน่อยหน่อยนึง พูดแนะนำตัวอะไรเงี้ย พูดเจออะไร แต่ว่าอาจจะไม่พูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านอื่นเขาจะรำคาญเอานะครับ
ใช่
โอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น channel ของคุณศักดามาสเตอร์หรือผมนะฮะ โอเค ติดตามผลงานกันได้นะฮะ เรื่อยๆนะฮะ อัพทุกวันนะฮะ ห้าโมง บ๊ายบาย เจอกัน part หน้าครับ
อีอี
บาย